โห จิงจูฉ่ายผักมหัศจรรย์รักษามะเร็งได้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ พวกเราสำนักข่าวตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ ในสื่อสังคมออนไลน์มีการโต้เถียงกันอย่างหนักนะคะว่าผักจิงจู้ฉ่ายเนี่ยสามารถรักษาโรคมะเร็งได้หรือเปล่านะคะ โดยโพสต์ในสื่อออนไลน์นะคะและได้ระบุไว้ว่าการดื่มน้ำปั่นผักจิงจู้ฉ่ายนะคะ สามารถรักษามะเร็งระยะสุดท้ายได้ แหล่งที่มาของการยืนยันข้อมูลจริงนะคะ คือสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงอย่างเป็นทางการในเว็บไซต์ของตัวเองแล้วค่ะ
คำแนะนำเพิ่มเติมในการรับข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพนะคะ อย่าเชื่อว่าข่าวสุขภาพจากโซเชียลมีเดียทันที โดยเฉพาะข่าวที่ให้ความหวังเกินจริงหรือคำเช่น หายขาด ไม่ต้องผ่าตัด รักษาได้ด้วยธรรมชาติ ตรวจสอบกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเว็บไซต์ของหน่วยงานทางการแพทย์ เช่น กรมการแพทย์ อย.สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปรึกษาแพทย์โดยตรงก่อนทดลองใช้สมุนไพร อย่าแชร์ต่อข่าวที่ยังไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง การแชร์ข้อมูลสุขภาพปลอมอาจจะเข้าข่ายการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและผิดกฎหมายในบางกรณี แยกให้ออกระหว่างอาหารเสริมกับการรักษาสมุนไพรหรือพืชผักบางชนิดอาจส่งเสริมสุขภาพแต่ไม่ใช่การรักษาโรคโดยตรงค่ะ
เราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงแพรพลอยศรีภูล มีคนไข้หลายคนนะคะ เข้ามาปรึกษาเพราะเห็นคลิปในโซเชียลว่ากินสมุนไพรแล้วหายจากโรคร้าย บางรายถึงกับหยุดยาหรือว่าไม่มาหาหมอ ซึ่งอันตรายมากเลยนะคะ ข่าวที่ใช้คำว่าหายขาด หรือไม่ต้องผ่าตัด โดยไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับ มักเป็นข่าวที่ให้ความหวังเกินจริง และอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ ถ้าเจอข่าวในลักษณะนี้ เราควรตั้งสติและตรวจสอบแหล่งข้อมูลก่อนค่ะ เช่น เว็บไซต์ของการแพทย์ สถาบันมะเร็งแห่งชาติ หรือองค์กรอาหารและยา และที่สำคัญอย่าแชร์ต่อถ้ายังไม่แน่ใจ เพราะการเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง อาจเข้าข่ายการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ซึ่งมีผลทางกฎหมายได้ สุดท้ายนะคะ อยากให้ทุกคนแยกให้ออกระหว่างอาหารเสริมกับการรักษาค่ะ สมุนไพรหรือผักบางชนิดอาจช่วยส่งเสริมสุขภาพได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้แทนการรักษาทางการแพทย์ได้ค่ะ
สรุปการประเมินความน่าเชื่อถือและคำแนะนำ ความน่าเชื่อถือของข่าว
ไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีงานวิจัยคลินิกสนับสนุน ไม่ได้รับรองการจากหน่วยงานทางการแพทย์ เสี่ยงต่อสุขภาพหากผู้ป่วยละเลยการรักษามาตรฐาน ขอบคุณค่ะ